ข่าวในทีวีไม่เว้นแต่ละวันจะมีการปล้นฆ่ากันมากมาย ในความคิดเห็นของพ่อ พ่อว่าเพราะอะไรคะ
เพราะชาวพุทธเราสมัยเนี่ยสอนธรรมะกันผิด ใช่ไหมพระพุทธเจ้าตรัส เธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อ ตรัสกะคฤหัสถ์นามโมคคลาชมานพนะ และอีกแห่งตรัสสติจำปรารถนาในที่ทั้งปวงเพราะฉะนั้นชาวพุทธในสมัยพุทธกาลจะเจริญสติปัฏฐานทุกเมื่อ หลงลืมก็หลงลืมไปแต่เมื่อหลงลืมเป็นอโมหะหลงลืมเป็นโมหะหรืออวิชชาก็พิจารณาไอ้หลงลืม หรือโมหะหรืออวิชชาเนี่ยก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปขณะนั้นก็เป็นผู้มีสติพิจารณาสติปัฏฐานดับไปได้ใหม่ แล้วพระพุทธเจ้าตรัสขันติตโปตีติขา ขันติความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่งมีชาวพุทธคนไหนเชื่อมั้งอะ อดทนหมายความว่ายังไงตรัส แม้นมีโจรเอาเลื่อยมีคันชักทั้งสองข้างเนี่ย มาเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของพวกเธอ ถ้าเธอยังโกรธ ชื่อว่าไม่ได้ทำ ตามคำสอนของเราตถาคต แล้วเป็นยังไง ชาวพุทธสมัยนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธ มีความคับแค้นแน่นใจเช่นยากจนก็ไปปล้น ร้านสะดวกซื้อ มีความคับแค้นแน่นใจถูกเขาด่าว่าก็เอาฉวยปืนมายิง3 ศพ 4 ศพนี่ก็5 ศพอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสในโทษของความไม่อดทน และประโยชน์ของความอดทนมี5 ประการ ไปเปิด มือถือดูได้นะไปเปิดพระไตรปิฎกถ้าไม่มีพระไตรปิฎกก็กดมือถือสิปฐมอขันติสูตรปฐมอขันติสูตรและทุติยอขันติสูตรอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตใช่ไหม ถ้าเราไม่มีเงินเราไปขออาหารพระท่านก็ได้กรมประชาสงเคราะห์เขาก็ช่วยเหลือเราอยู่แล้วเราก็ไปหาเขาดิ เรามีงานอาชีพอะไรเราทำอะไรแรงงานเรามีไปกวาดบ้านกวาดคนนู้นคนนี้รับจ้างเขาทำงานไม่มีอดตาย เพราะฉะนั้น แล้วก็มีธรรมะดุจรอยเท้าช้างอ่ะ คือหมายความว่าถ้าเจริญสติปัฏฐานอย่างเดียว ปรากฏในกุศลราศีสูตรไปกดดูนะกุศล สอเสือลอลิงกุศลลาสิสูตรธรรมะดุจรอยเท้าช้าง ถ้าไม่มีเวลาจะไปทำอะไรก็เจริญสติปัฏฐานอย่างเดียวมีปกติอบรมเจริญสติใครเขาด่าว่าหรือไม่พอใจเราก็พิจารณาลงไปไม่พอใจหรือโทสะไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปถ้ามันยังไม่ดับมีอีกโกรธอีกก็พิจารณาอีกโกรธไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปนี่ไงมีปกติอบรมเจริญสติคือทุกเมื่อ หรือเนืองเนืองอยู่ในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้า ตรัส เธอจงพิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่เห็นเวทนาเห็นธรรมในธรรมเนืองเนืองอยู่พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่ จิตมีความโกรธก็พิจารณาลงไปโกรธไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปโกรธดับไปแล้วแล้วเราจะไปฉวยปืนไปฆ่าไปยิงเขาทำไมอ่ะเรามีเมตตาเมตตามีอานิสงส์ตั้ง11ประการตายไปเกิดในพรหมโลกถ้าไม่บรรลุอริยสัจธรรมนะเกิดในพรหมโลกเมตตาสูตรไปเปิด อานิสงส์คือผลของเมตตามีถึง11ประการแล้วนี่เราไม่ได้อบรมเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติเพราะสอนกันผิด จึงเห็นในทีวีปล้นจี้ตีฆ่ากันมากมายถ้าคนไทยเรามีปกติอบรมเจริญสติตามคำตรัสสอนของพระพุทธเจ้า ไอ้ภาพที่ไม่น่าดูในทีวีจะไม่มีปรากฏเป็นเด็ดขาด